ร้านขายยาเป็นสถานที่แรกที่ประชาชนนึกถึงเมื่อมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย และเป็นจุดเริ่มต้นของความปลอดภัยในการใช้ยาของคนในชุมชน การตรวจร้านยาไม่ใช่แค่เพียงตรวจมาตรฐานสถานที่ แต่คือด่านหน้าของการคุ้มครองผู้บริโภค และส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพเภสัชกรรมชุมชนให้เกิดขึ้นจริง ร้านยาทุกแห่งต้องปฏิบัติตามวิธีปฏิบัติทางเภสัชกรรมชุมชน หรือ Good Pharmacy Practice โดยการประเมิน GPP จะผ่านก็ต่อเมื่อไม่มีข้อบกพร่องรุนแรง และแต่ละหมวดได้คะแนนเฉลี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ โดยต้องประเมินซ้ำทุก สอง ปี แต่หากร้านใดได้รับหนังสือรับรองคุณภาพจากสภาเภสัชกรรม จะได้รับการยกเว้นจากการตรวจ GPP โดยเกณฑ์การให้คะแนนจะมี สาม ระดับ ดังนี้ ปรับปรุงคือ ศูนย์ คะแนน พอใช้คือ หนึ่ง คะแนน ดีคือ สอง คะแนน โดยสามารถศึกษาแนวทางการให้คะแนนในแต่ละข้อตามคู่มือการตรวจประเมินวิธีปฏิบัติการทางเภสัชกรรมชุมชน สำหรับร้านขายยาแผนปัจจุบันขยหนึ่ง โดยเปิดไปที่หัวข้อแนวทางการใช้ดุลยพินิจและวิธีตรวจประเมินวิธีปฏิบัติทางเภสัชกรรมชุมชน ในข้อ Critical Defect จะมีการให้คะแนน สอง ระดับดังนี้ ปรับปรุงคือ ศูนย์ คะแนน ดีคือ สอง คะแนน ในข้อ Critical Defect นั้น หากได้ ศูนย์ คะแนนจะถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน และข้อไหนที่มีการแจ้งว่าสามารถตัดฐานคะแนน ในกรณีที่ร้านยาไม่มีปัจจัยในข้อดังกล่าว ไม่ต้องนำคะแนนมารวมในการรวมคะแนนของแต่ละหมวด วิดีโอนี้จัดทำเพื่อให้เกณฑ์การตรวจไปในทิศทางเดียวกันภายในจังหวัดชลบุรี ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า หมวด ดังนี้ หมวดที่ หนึ่ง สถานที่ขายยาแผนปัจจุบัน หมวดที่ สอง อุปกรณ์ หมวดที่ สาม บุคลากร หมวดที่ สี่ การควบคุมคุณภาพยา หมวดที่ ห้า การปฏิบัติตามวิธีปฏิบัติทางเภสัชกรรมชุมชน เริ่มต้นด้วยหมวดที่ หนึ่ง สถานที่ขายยาแผนปัจจุบัน ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง สถานที่ขายยาแผนปัจจุบันต้องมีพื้นที่ขายให้คำปรึกษา และแนะนำการใช้ยาติดต่อกันขนาดไม่น้อยกว่า แปด ตารางเมตร โดยความยาวของด้านที่สั้นที่สุดของพื้นที่ต้องไม่น้อยกว่า สอง เมตร และข้อนี้เป็น Critical Defect ให้ตรวจสอบขนาดพื้นที่ที่เพียงพอสำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่และผู้ใช้บริการ ซึ่งพื้นที่ส่วนให้บริการโดยเภสัชกร และส่วนให้คำปรึกษาต้องไม่น้อยกว่า แปด ตารางเมตร โดยวัดความยาวด้านที่สั้นที่สุดไม่น้อยกว่า สอง เมตร ซึ่งวัดจากผนังของชั้นวางยาจนถึงขอบตู้ยาด้านหน้า ข้อที่ หนึ่งจุดสอง หากมีพื้นที่เก็บสำรองยาเป็นการเฉพาะ ต้องมีพื้นที่ที่เพียงพอ เก็บอย่างเป็นระเบียบ เหมาะสม และไม่วางยาสัมผัสกับพื้นโดยตรง กรณีที่มียาบนชั้นวางจำหน่ายเท่านั้น สามารถตัดฐานคะแนนได้ ในกรณีที่มีการสำรองยา ให้ตรวจสอบพื้นที่สำรองยา ห้ามวางสัมผัสพื้นโดยตรง ให้ใช้พาเลทที่ทำจากพลาสติกหรือโลหะปลอดสนิมรองพื้น หรือวางบนชั้นวางที่ยกสูงจากพื้น โดยต้องมีการแยกชัดเจน ระหว่างยาสำรองกับยาที่พร้อมจำหน่าย และมีป้ายแสดงว่าเป็นพื้นที่เก็บสำรองยา และกรณีที่มีการจัดเก็บยาใต้ชั้นวางยา ให้มีวัสดุปิดทึบ และมีป้ายบ่งชี้ว่าพื้นที่สำรองยา ข้อที่ หนึ่งจุดสาม บริเวณให้คำปรึกษาและแนะนำการใช้ยาต้องเป็นสัดส่วน แยกออกจากบริการอื่นอย่างชัดเจน มีพื้นที่พอสำหรับให้คำปรึกษาและจัดเก็บประวัติ รวมทั้งจัดให้มีโต๊ะเก้าอี้สำหรับเภสัชกร และผู้มารับคำปรึกษาอยู่ในบริเวณดังกล่าว พร้อมทั้งมีป้ายแสดงชัดเจน ในส่วนบริเวณให้คำปรึกษาด้านยา มีพื้นที่ที่เพียงพอสำหรับจัดวางเอกสารและอุปกรณ์ และเก้าอี้สำหรับผู้รับคำปรึกษาต้องพร้อมใช้งาน และมีป้ายภาษาไทยระบุว่าบริเวณให้คำปรึกษา รวมทั้งเก้าอี้ผู้รับคำปรึกษา ต้องมีพนักพิง มั่นคง แข็งแรง ซึ่งลักษณะของเก้าอี้ที่ไม่สามารถใช้ได้คือ เก้าอี้บาร์ เก้าอี้ล้อเลื่อน ข้อที่ หนึ่งจุดสี่ สถานที่ขายยาต้องมีความมั่นคง มีทะเบียนบ้าน ที่ออกให้โดยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในกรณีที่เป็นอาคารชุด ต้องมีพื้นที่อนุญาตให้ประกอบกิจการ ไม่ใช่ที่พักอาศัย และข้อนี้เป็น Critical Defect ร้านขายยาต้องตั้งอยู่ในสถานที่ที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงบริการได้โดยสะดวก และมีทะเบียนบ้านที่ออกโดยหน่วยงานราชการ และตรวจสอบเลขที่ตั้งว่าถูกต้องตรงตามที่ได้รับอนุญาตหรือไม่ ข้อที่ หนึ่งจุดห้า สถานที่ขายยาต้องมีความแข็งแรงก่อสร้างด้วยวัสดุที่คงทน เป็นสัดส่วนชัดเจน และข้อนี้เป็น Critical Defect ตัวอาคารสร้างด้วยวัสดุที่มั่นคงแข็งแรง แต่ในกรณีที่เป็นร้านยาในห้างสรรพสินค้า จะต้องมีผนังหรือชั้นวางยาอย่างน้อยหนึ่งด้านที่มีความแข็งแรงคงทน ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ และมีความสูงไม่น้อยกว่า สอง เมตร หนึ่งจุดหก สถานที่ขายยาต้องถูกสุขลักษณะ สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการควบคุมป้องกันสัตว์แมลงรบกวน ไม่มีสัตว์เลี้ยงบริเวณที่ขายยา และอากาศถ่ายเทสะดวก ในส่วนของทางเดินของผู้มารับบริการ จะต้องไม่มีการวางอุปกรณ์หรือสิ่งของบนทางเดิน และปริมาณยาในร้านมีการจัดเรียงเหมาะสมกับขนาดพื้นที่ สะอาด เป็นระเบียบ เรียบร้อย รวมถึงต้องมีการทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ รวมถึงไม่มีการเลี้ยงสัตว์ เช่น สุนัข แมว กระต่าย ปลา นก ในบริเวณที่ขายยา หนึ่งจุดเจ็ด สถานที่ขายยาต้องมีสภาพเหมาะสมต่อการรักษาคุณภาพยา โดยในพื้นที่ต้องมีการถ่ายเทอากาศที่ดี แห้ง สามารถควบคุมอุณหภูมิให้ไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียส และสามารถป้องกันแสงแดดไม่ให้ส่องถึงผลิตภัณฑ์โดยตรง และข้อนี้เป็น Critical Defect สถานที่ภายในร้านขายยาต้องมีอุณหภูมิสำหรับจัดเก็บยาทั่วไปไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียส โดยตรวจสอบแบบบันทึกข้อมูลการวัดอุณหภูมิ รวมถึงต้องเก็บยาหรือผลิตภัณฑ์ภายในร้านไม่ให้แสงแดดส่องถึง และตรวจสอบตำแหน่งเทอร์โมมิเตอร์ภายในร้านขายยา สาม ตำแหน่งดังนี้ หนึ่ง บริเวณจัดวางยา สอง พื้นที่เก็บยาสำรองที่มีอุณหภูมิสูงที่สุด สาม พื้นที่เก็บยาภายในตู้เย็น หากมีพื้นที่เก็บสำรองยาให้พิจารณาวางตัววัดอุณหภูมิในจุดที่มีความเสี่ยงที่อุณหภูมิสูงที่สุด จะต้องไม่มีแหล่งที่ก่อเกิดความชื้นในบริเวณที่เก็บยา เช่น ตู้ปลา พัดลมไอน้ำ หรือจัดวางยาหน้าห้องน้ำ หนึ่งจุดแปด สถานที่ขายยาต้องมีแสงสว่างเพียงพอในการอ่านเอกสาร อ่านฉลากผลิตภัณฑ์ และป้ายแสดงต่างๆได้อย่างชัดเจน ตรวจสอบแสงไฟที่ใช้ภายในร้าน ควรเป็นแสงสีขาวเพื่อให้สามารถเห็นความผิดปกติของยาได้ และมีปริมาณแสงที่มากเพียงพอที่จะสามารถอ่านฉลากยาที่มีขนาดเล็กได้ หนึ่งจุดเก้า บริเวณจัดวางยาอันตรายและยาควบคุมพิเศษในพื้นที่ขายยาจะต้องมีสองข้อดังนี้ มีพื้นที่เพียงพอในการจัดวางยาแยกตามประเภทของยา และสามารถติดป้ายแสดงประเภทของยาได้อย่างชัดเจนตามหลักวิชาการ จัดให้มีวัสดุทึบแสงที่ปิดบังบริเวณที่จัดวางยาอันตราย ยาควบคุมพิเศษ สำหรับปิดในเวลาที่เภสัชกรหรือผู้ที่มีหน้าที่ปฏิบัติการไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ และจัดให้มีป้ายแจ้งให้ผู้ที่มารับบริการทราบว่าเภสัชกรหรือผู้ที่มีหน้าที่ปฏิบัติการไม่อยู่ และข้อนี้เป็น critical defect ยาอันตรายและยาควบคุมพิเศษ อยู่ในพื้นที่ส่วนบริการโดยเภสัชกร รวมถึงมีป้ายแสดงหมวดหมู่ยาประเภทต่างๆ ควรมีวัสดุทึบที่ใช้ปิดบังพื้นที่ส่วนจัดวางยาอันตรายและยาควบคุมพิเศษ รวมถึงยาต่างๆ ที่ต้องจ่ายโดยเภสัชกร ในระหว่างที่เภสัชกรไม่อยู่ ต้องมีการแสดงข้อความภาษาไทยว่าเภสัชกรไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ ไม่สามารถขายยาในบริเวณนี้ได้ ในการปิดบังยา วัสดุที่ใช้ในการปิดบัง ต้องปิดบังยาได้ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชั้นวางยา และตู้ยาครีมสามารถทำเป็นป้ายที่ไม่ฉีกขาดหรือหลุดได้ง่าย พร้อมแสดงข้อความเดียวกัน หมวดที่สอง อุปกรณ์ สองจุดหนึ่ง ตู้เย็นจำนวนหนึ่งเครื่อง โดยเฉพาะกรณีที่มียาต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิที่ต่ำกว่าอุณหภูมิห้อง ในสภาพที่ใช้งานได้มาตรฐาน มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการจัดเก็บยาแต่ละชนิดเป็นสัดส่วน ไม่ใช่เก็บปะปนกับสิ่งของอื่น ข้อนี้สามารถตัดฐานคะแนนได้และเป็น critical defect ในกรณีที่มีตู้เย็นที่ใช้ในการแช่ยา อุณหภูมิของตู้เย็นควรจะอยู่ที่ สองถึงแปด องศาเซลเซียส และจะต้องนำยาใส่กล่องพลาสติกที่มีฝาปิดมิดชิด และมีที่วัดอุณหภูมิอยู่ข้างใน สามารถแช่รวมกับสิ่งของอื่นได้ แต่จะต้องไม่วางสิ่งของอื่นในชั้นเดียวกับยา และห้ามแช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในตู้เย็นเดียวกับยาเด็ดขาด สองจุดสอง มีถาดนับเม็ดยาอย่างน้อยสองถาดในสภาพที่ใช้งานได้ดี และกรณีที่มีการแบ่งบรรจุยากลุ่มเพนิซิลลินหรือยากลุ่มซัลโฟนามายด์หรือยากลุ่มต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ ให้แยกใช้เด็ดขาดจากยากลุ่มอื่น และข้อนี้เป็น Critical Defect ตรวจสอบถาดนับเม็ดยา โดยต้องมีอย่างน้อยสองถาดสำหรับยาทั่วไป และสำหรับยากลุ่มเพนิซิลลิน หรือกลุ่มเอนเซดหรือกลุ่มซัลฟา พร้อมทั้งมีการแยกอย่างชัดเจน และต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน สองจุดสาม เครื่องวัดความดันโลหิตชนิดอัตโนมัติจำนวนหนึ่งเครื่อง ในสภาพที่ใช้งานได้มาตรฐาน และข้อนี้เป็น Critical Defect ต้องมีเครื่องวัดความดันโลหิตชนิดอัตโนมัติ ที่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน และต้องตรวจสอบว่าสามารถใช้งานได้จริง สองจุดสี่ เครื่องชั่งน้ำหนักสำหรับผู้มารับบริการจำนวนหนึ่งเครื่อง ในสภาพที่ใช้งานได้ดี และข้อนี้เป็น Critical Defect ตรวจสอบเครื่องชั่งน้ำหนักที่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน สองจุดห้า มีอุปกรณ์ที่วัดส่วนสูงสำหรับผู้ที่มารับบริการจำนวนหนึ่งเครื่อง ในสภาพที่ใช้งานได้ดี ตรวจสอบอุปกรณ์วัดความสูง ต้องมีความสูงไม่น้อยกว่า สองร้อย เซนติเมตร สองจุดหก อุปกรณ์สำหรับดับเพลิงจำนวนหนึ่งเครื่องในสภาพที่สามารถพร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อยู่ในบริเวณสถานที่เก็บยา และข้อนี้เป็น Critical Defect ตรวจสอบอุปกรณ์ถังดับเพลิงจำนวนหนึ่งถัง ต่อสถานบริการไม่เกิน สองร้อย ตารางเมตร โดยขนาดบรรจุไม่น้อยกว่า สี่ กิโลกรัม และส่วนบนสุดอยู่สูงจากพื้นไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร หากวางที่พื้นต้องมีฐานตั้ง รวมถึงอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน โดยต้องตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งไม่หมดอายุ และความดันต้องอยู่ในเกณฑ์สีเขียวที่กำหนดไว้ และเภสัชกรหรือพนักงานร้านยาต้องรู้วิธีใช้ในการใช้อุปกรณ์ถังดับเพลิง ซึ่งตรวจสอบโดยการสอบถาม หมวดที่สาม บุคลากร สามจุดหนึ่ง เภสัชกรเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการให้บริการทางเภสัชกรรมชุมชน เภสัชกรต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการให้บริการทางเภสัชกรรมชุมชน โดยต้องตรวจสอบการเก็บสะสมหน่วยกิต การศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์อย่างน้อยปีละ สิบ หน่วยกิต และรวมกัน ห้า ปีไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย หน่วยกิต และมีใบประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม สามจุดสอง พนักงานร้านยาต้องมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายยา และงานที่ได้รับมอบหมาย จนสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ดี และผ่านการอบรมอย่างต่อเนื่องและเพียงพอ หากร้านยานี้ไม่มีพนักงานสามารถตัดฐานคะแนนได้ พนักงานร้านยาต้องมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายด้านยา และมีการอบรมอย่างต่อเนื่อง เพียงพอต่อการปฏิบัติงาน โดยตรวจสอบหลักฐานการอบรม หรือพนักงานสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับทางกฎหมายด้านยาได้ หรือสอบถามเกี่ยวกับประเภทของยาที่บุคคลทั่วไปสามารถขายได้ เช่น ยาสามัญประจำบ้าน ผลิตภัณฑ์สมุนไพรขายทั่วไป สามจุดสาม เภสัชกรจะต้องแต่งกายด้วยเสื้อกาวสีขาว ติดเครื่องหมายสัญลักษณ์ของสภาเภสัชกรรม และแสดงตนว่าเป็นเภสัชกร ทั้งนี้เป็นไปตามสมควร เหมาะสมแก่ฐานะและศักดิ์ศรีความเป็นวิชาชีพเภสัชกรรม แสดงตนให้แตกต่างจากพนักงานร้านยาและบุคลากรอื่นๆภายในร้านยา เภสัชกรต้องแต่งกายด้วยเสื้อกาวสีขาว ติดเครื่องหมายสัญลักษณ์ของสภาเภสัชกรรม และมีการปักคำว่าเภสัชกร และต้องมีครบทั้งสามองค์ประกอบจึงจะผ่านเกณฑ์ และมีป้ายแสดงตนเพื่อไม่ให้สื่อไปในทางที่เข้าใจผิด สามจุดสี่ การแต่งกายของพนักงานร้านยาและบุคลากรอื่นภายในร้านยา ต้องใส่สีเสื้อ ป้ายแสดงตนไม่สื่อไปในทางที่จะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นเภสัชกร หากร้านยานี้ไม่มีพนักงานร้านยาสามารถตัดฐานคะแนนได้ พนักงานร้านยาต้องไม่แต่งกายที่สื่อไปในทางที่เข้าใจผิดว่าเป็นเภสัชกร และต้องมีป้ายแสดงตนเป็นพนักงาน สามจุดห้า มีการแบ่งแยกบทบาท หน้าที่ และความรับผิดชอบของเภสัชกร พนักงานร้านยา และบุคลากรอื่นภายในร้านขายยา ในการให้บริการไว้อย่างชัดเจน โดยคำนึงถึงความถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยยา และกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพเภสัชกรรม หากร้านยานี้ไม่มีพนักงานร้านยาสามารถตัดฐานคะแนนได้ โดยผู้ช่วยร้านยาจะต้องไม่มีบทบาทในการจ่ายยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษ มีการแบ่งบทบาทและหน้าที่ของเภสัชกรและพนักงานไว้อย่างชัดเจน โดยตรวจสอบเอกสารที่แสดงบทบาทและหน้าที่ของเภสัชกรและพนักงาน หมวดที่สี่ การควบคุมคุณภาพยา สี่จุดหนึ่ง ต้องมีการคัดเลือกยาและจัดหายาจากผู้ผลิต ผู้นำเข้า ผู้จำหน่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยยา และมีมาตรฐานตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิต จัดเก็บ และขนส่ง และข้อนี้เป็น Critical Defect ยาต้องจัดซื้อจากแหล่งจัดซื้อยาที่ได้มาตรฐาน เช่น โรงงานผลิตยาในประเทศโดยตรง บริษัทนำเข้าที่ผ่านการประเมินมาตรฐานจาก อย หรือร้านขายส่งยาแผนปัจจุบันที่ได้รับอนุญาต โดยให้ตรวจสอบบัญชีซื้อยาขอยเก้า และภายในร้านจะต้องไม่มียาที่ไม่มีทะเบียนตำรับยา สี่จุดสอง ต้องมีการเก็บรักษายาภายใต้สภาวะอุณหภูมิที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงแสงแดด เป็นไปตามหลักวิชาการ เพื่อให้ยานั้นคงคุณภาพที่ดี ยาต้องเก็บในสภาวะอุณหภูมิที่สอดคล้องกับฉลากและเอกสารกำกับยา ต้องป้องกันแสงแดดที่ส่องกระทบ รวมทั้งมีการบันทึกอุณหภูมิทั้งหน้าร้าน คลัง และตู้เย็น สี่จุดสาม ต้องมีระบบตรวจสอบยาที่หมดอายุ หรือยาเสื่อมคุณภาพที่มีประสิทธิภาพ เพื่อไม่ให้มีไว้ณจุดขายยา และข้อนี้เป็น Critical Defect ไม่พบยาหมดอายุ ณ จุดขายยา โดยทำการหยิบสุ่มยาขึ้นมา รวมถึงมีระบบควบคุมยาหมดอายุที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ เช่น มีระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการตรวจเช็ควันหมดอายุ มีสมุดบันทึกยาหมดอายุ หรือใช้เป็นแถบรหัสสีติดที่กล่องยาหรือแผงยา โดยทำการสุ่มผลิตภัณฑ์ในร้านเพื่อเช็ควันหมดอายุตามระบบควบคุมยาหมดอายุของร้านนั้นๆ สี่จุดสี่ ต้องมีระบบการส่งคืนยาหรือทำลายยาที่หมดอายุ หรือยาเสื่อมคุณภาพให้ชัดเจน ถูกต้องตามหลักวิชาการ ไม่เป็นปัญหากับสิ่งแวดล้อม รวมถึงระบบป้องกันการนำยาดังกล่าวไปจำหน่าย มีบริเวณหรือภาชนะเก็บยาหมดอายุหรือยาเสื่อมคุณภาพ เพื่อรอการส่งคืน พร้อมทั้งมีป้ายแสดงชัดเจน กรณีที่ไม่สามารถส่งคืนได้ มีการจัดการโดยลักษณะของขยะมีพิษหรือขยะอันตราย ซึ่งใช้เป็นถุงขยะสีแดง สี่จุดห้า ต้องมีระบบการตรวจสอบคุณภาพยา ยาคืน หรือยาเปลี่ยนก่อนกลับมาจำหน่าย โดยคำนึงถึงประสิทธิภาพของยาและความปลอดภัยของผู้ใช้ยา มีแบบบันทึกรายการยาส่งคืน หรือขอเปลี่ยนจากผู้ซื้อ มีบันทึกการตรวจสอบสภาพก่อนกลับเข้าคลังสินค้า โดยผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการพร้อมลงนามบันทึก กรณีร้านยาไม่รับคืนยา ต้องมีการแสดงป้ายที่ร้านยาว่าซื้อยาแล้วไม่รับคืน สี่จุดหก ต้องจัดให้มีระบบเอกสารที่เกี่ยวกับการจัดหา จัดการคลังสินค้า และการจัดจำหน่ายให้ถูกต้องเป็นปัจจุบันสามารถสืบย้อนได้ ตรวจสอบบัญชีซื้อ โดยต้องลงรายการซื้อทั้งหมดในบัญชีซื้อยาตามแบบขยเก้า ในกรณีที่มีการขายยาอันตรายตามประกาศของอย ต้องมีการลงบัญชีขายยาตามแบบขยสิบเอ็ด โดยมีรายการยาดังนี้ และการขายยาควบคุมพิเศษจะต้องมีการลงบัญชีการขายยาตามแบบขยสิบ แต่ถ้าร้านนั้นไม่มีการขายยาควบคุมพิเศษ ก็ต้องมีการทำบัญชีแล้วแสดงดังนี้ ตรวจสอบโดยสุ่มยาห้ารายการและตรวจสอบบัญชีซื้อและบัญชีขาย ให้มีความสอดคล้องกัน สี่จุดเจ็ด ต้องเลือกภาชนะบรรจุที่เหมาะสมเพื่อป้องกันไม่ให้ยาเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันสมควรพร้อมฉลากยา กรณีที่มีการแบ่งยาจากกระปุกใหญ่ จะต้องมีการคัดลอกรายละเอียดบนฉลาก คือ ชื่อยา รุ่นที่ผลิต และวันหมดอายุ โดยต้องแสดงต่อเจ้าหน้าที่อย่างน้อยหนึ่งรายการ และต้องจัดเตรียมภาชนะบรรจุที่สำหรับบรรจุยาที่ไวต่อแสงและความชื้น หมวดที่ห้า การปฏิบัติตามวิธีปฏิบัติทางเภสัชกรรมชุมชน ห้าจุดหนึ่ง การให้บริการทางเภสัชกรรมตามหน้าที่กฎหมายว่าด้วยยา และกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพเภสัชกรรมต้องปฏิบัติโดยเภสัชกร มีการให้บริการทางเภสัชกรรมโดยเภสัชกรที่มีหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ภายในร้าน ห้าจุดสอง ต้องซักถามข้อมูลที่จำเป็นของผู้ที่มารับบริการ เพื่อประกอบการพิจารณาก่อนเลือกสรรยา หรือผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย เหมาะสมกับผู้ป่วยตามหลักวิชาการ สมเหตุสมผลตามมาตรฐานการประกอบวิชาชีพ การซักประวัติผู้ป่วย ควรพิจารณาความครบถ้วนตามคำแนะนำดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ใครเป็นผู้ใช้ ข้อที่สอง ผู้ใช้ยามีโรคประจำตัวหรือตั้งครรภ์หรือมีการให้นมบุตรหรือไม่ ข้อที่สาม ความจำเป็นที่ต้องการใช้หรือการซื้อยา ข้อที่สี่ อาการหรือความจำเป็นที่ต้องใช้ยานั้นเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรือนานเท่าไหร่ ข้อที่ห้า มีการรักษารวมถึงการใช้ยาอะไรมาก่อนหน้านี้บ้างหรือไม่ ข้อที่หก มีการใช้ยาอะไรอยู่บ้างในขณะนี้ หรือยาโรคประจำตัวที่ต้องใช้ประจำ ข้อที่เจ็ด มีการแพ้ยาหรือแพ้อาหารอะไรบ้างหรือไม่ โดยการยกตัวอย่างสถานการณ์หรือใช้การสังเกตระหว่างมีผู้มารับบริการ ห้าจุดสาม จัดให้มีฉลากบนซองบรรจุยาหรือภาชนะบรรจุยาอันตรายและยาควบคุมพิเศษที่ส่งมอบให้ผู้รับบริการโดยต้องแสดงข้อมูล รายละเอียดฉลากยาที่ถูกต้องควรมีดังนี้ ชื่อที่อยู่ของร้านขายยาและหมายเลขโทรศัพท์ วันที่จ่ายยา ชื่อผู้รับบริการ ชื่อยาที่เป็นชื่อสามัญทางยาหรือชื่อการค้า ความแรง จำนวนจ่าย ข้อบ่งใช้ วิธีใช้ยาที่ชัดเจนและเข้าใจง่าย ฉลากช่วย คำแนะนำ คำเตือน หรือเอกสารให้ความรู้เพิ่มเติม และอย่างสุดท้ายคือลายมือของเภสัชกร ผู้จ่ายยา ห้าจุดสี่ การส่งมอบยาอันตราย ยาควบคุมพิเศษ ให้กับผู้ที่มารับบริการเฉพาะราย ต้องกระทำโดยเภสัชกรผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการเท่านั้น พร้อมให้คำแนะนำตามหลักวิชาการ และจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ โดยต้องให้ข้อมูลดังนี้ ในการส่งมอบยาอันตราย ยาควบคุมพิเศษ ให้กับผู้มารับบริการเฉพาะราย ต้องกระทำโดยเภสัชกรเท่านั้น พร้อมให้คำแนะนำดังนี้ หนึ่ง ชื่อยา สอง ข้อบ่งใช้ สาม ขนาดยาและวิธีใช้ สี่ ผลข้างเคียง หรืออาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาที่อาจจะเกิดขึ้น ห้า ข้อควรระวังและข้อควรปฏิบัติในการใช้ยา หก การปฏิบัติเมื่อเกิดปัญหาจากการใช้ยา โดยการยกตัวอย่างสถานการณ์หรือใช้การสังเกต ห้าจุดห้า มีกระบวนการในการป้องกันการแพ้ยาซ้ำของผู้ที่มารับบริการที่มีประสิทธิภาพเหมาะสม มีกระบวนการในการป้องกันการแพ้ยาซ้ำของผู้มารับบริการ โดยเภสัชกรจะต้องมีการตามการแพ้ยาของผู้มาใช้บริการทุกครั้ง ต้องมีการสอบถามผู้มาใช้บริการว่ามีการแพ้ยาอะไรหรือไม่ และควรมีการแยกถาดดำเป็นยาที่มีความเสี่ยงสูงในการเกิดการแพ้ยา และต้องมีแบบประเมินการแพ้ยาและมีบัตรแพ้ยา โดยแนะนำให้ติดป้ายว่าโปรดแจ้งเภสัชกรทุกครั้งหากท่านมีการแพ้ยา ในกรณีที่มาซื้อยา ห้าจุดหก มีกระบวนการการคัดกรองและส่งต่อผู้ป่วยที่เหมาะสม จะต้องมีแบบฟอร์มในการส่งต่อผู้ป่วยและเกณฑ์ในการส่งต่อผู้ป่วย ในกรณีที่มีการส่งต่อต้องมีหลักฐานในการส่งต่อจริงและถูกต้องตามเกณฑ์ รวมทั้งต้องทราบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่จะรับการส่งต่อและเบอร์โทรศัพท์ ห้าจุดเจ็ด กรณีที่มีการผลิตยาตามใบสั่งยาของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม หรือของผู้ที่ประกอบโรคศิลป์ที่สั่งสำหรับคนไข้เฉพาะราย หรือตามใบสั่งยาของผู้ประกอบวิชาชีพสัตวแพทย์สำหรับสัตว์เฉพาะราย และการแบ่งบรรจุยาในสถานที่ขายยาให้คำนึงถึงการปนเปื้อน การแพ้ยา โดยต้องจัดให้มีสถานที่อุปกรณ์ ตามที่กำหนดและเป็นไปตามมาตรฐาน การประกอบวิชาชีพ ด้านการผลิตยาสำหรับคนไข้เฉพาะรายของสภาเภสัชกรรม ข้อนี้สามารถตัดฐานคะแนนได้ เนื่องจากปัจจุบันไม่มีการผลิตยาตามใบสั่งยาแล้ว จึงข้ามข้อนี้ ห้าจุดแปด ต้องจัดให้มีกระบวนการเฝ้าระวังอาการไม่พึงประสงค์ พฤติกรรมการใช้ยาอย่างไม่เหมาะสม ปัญหาคุณภาพยา และรายงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ มีแบบฟอร์มในการรายงานการไม่พึงประสงค์ต่อการใช้ผลิตภัณฑ์ และต้องทราบถึงช่องทางการรายงาน เช่น ส่งทางไปรษณีย์ไปยังศูนย์เฝ้าระวังความปลอดภัยด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานและคณะกรรมการกรมอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข หรือส่งทางโทรสารหรือแฟกซ์ หรือทางอีเมลที่ขึ้นไว้บนหน้าจอ ห้าจุดเก้า จัดให้มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงด้านยาที่เหมาะสม เชื่อถือได้ สำหรับใช้ในการบริการทางเภสัชกรรม เพื่อส่งเสริมการใช้ยาอย่างถูกต้อง ปลอดภัย รวมทั้งการให้บริการเภสัชสนเทศ ควรมีตำราหรือฐานข้อมูลด้านยาที่เหมาะสม น่าเชื่อถือ ทันสมัยในการปฏิบัติงานและอ้างอิง ห้าจุดสิบ การจัดวางสื่อให้ความรู้และสื่อโฆษณาสำหรับผู้ที่มารับบริการ จะต้องได้รับคำยินยอมอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรจากเภสัชกรผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการ และให้ถือเป็นความรับผิดชอบที่เภสัชกรผู้ที่มีหน้าที่ปฏิบัติการต้องควบคุมโดยจะต้องไม่โอ้อวด ไม่บิดเบือนความจริง ไม่สร้างความเข้าใจผิดต่อผู้บริโภค และต้องผ่านการอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย ในการจัดวางสื่อโฆษณาในร้านยา จะต้องได้รับคำยินยอมจากเภสัชกรผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ มีป้ายแสดงชัดเจนแยกระหว่างสื่อความรู้และสื่อโฆษณา และสอดคล้องตามเนื้อหาที่แสดง รวมถึงสื่อให้ความรู้ ต้องมีแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือ เช่น มาจากหน่วยงานราชการหรือสถานศึกษา รวมทั้งไม่พบโฆษณาที่โฆษณาเกินจริงหรือบิดเบือน และไม่มีการกระทำที่เป็นการส่งเสริมการขายยาที่ผิดกฎหมายหรือผิดจรรยาบรรณวิชาชีพ ห้าจุดสิบเอ็ด การดำเนินกิจกรรมด้านสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่มารับบริการด้านยาโดยบุคลากรอื่น ซึ่งไม่ใช่เภสัชกรหรือพนักงานร้านยา จะต้องได้รับคำยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากเภสัชกร และให้ถือว่าเป็นความรับผิดชอบที่เภสัชกรจะต้องควบคุมกำกับการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในสถานที่ขายยาให้ถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยยาหรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นๆ รวมถึงกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพเภสัชกรรม ในกรณีที่ไม่มีสามารถตัดหารคะแนนได้ ในกรณีที่มีการจัดกิจกรรมจะต้องมีคำยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษร ห้าจุดสิบสอง ไม่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสูบหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ และไม่พบการจำหน่ายยาสูบและเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ภายในร้านยา